สวัสดีครับ อันนี้คือกล้วยป่าลายหินอ่อนนะครับ เราจะเห็นว่าที่ใบเนี่ยนะครับอ่ามันจะเป็นลายลายธรรมชาติเลยนะ อันนี้ลายเหมือนหินอ่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูใบใบที่มันเพิ่งจะออกมาเห็นไหมครับนี่ อันนี้เป็นใบที่ อ่า เป็นลายหินอ่อนแบบธรรมชาติเลยนะครับ เราจะเห็นเลยว่ามันสวยงามมาก นะนี่เห็นไหมครับ ลักษณะของมันนะครับก็จะเป็นลำต้น อ่าไม่ใหญ่มากนักนะครับ อันนี้เนาะแล้วก็ให้หน่อเร็วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ต้นนี้นะครับยังมีหน่อเหลืออยู่อีกนะครับ ที่ใครสนใจก็สามารถจองได้นะครับ อันนี้ป่าหินอ่อนนะครับ อืม ตอนนี้ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ จะติดต่อจองที่คลิปนี้หรือว่าจะ ติดต่อมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับ นะเดี๋ยวพาไปให้ดูอีกนิดนึงนี่ ลักษณะของมันนะครับนี่ ขอบใบนะครับก็จะมีเส้นสีชมพูเนาะ แล้วก็ตัวใบนะครับก็จะเป็นลายเหมือนหินอ่อนแบบนี้เลย บางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วที่ราคาสูงๆนี่มันเป็นอย่างไรนะครับ จริงๆอันนี้ก็คือราคาก็สูงนะ อ่าราคาสูงนี่หมายถึงว่าอ่าเป็นราคา หลักพันปลายๆหลักหมื่นต้นๆนะแล้วก็ถ้ามันมีลายสีอื่นเข้ามานะครับ อ่าคือนอกจากตอนนี้นะครับ มันจะมีสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีสีเขียว สีเขียวอ่อน แล้วก็สีเทานะหรือบางทีมันเป็นสีขาวนะครับ ก็ถ้ามันมีสีแต้มแดงหรือ ทับทิมเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะทำให้ราคานี้สูงตามขึ้นไปด้วยนะครับ สำหรับคนที่ เพิ่งจะ เข้ามาหรือว่ายังทุนไม่สูงนะครับ แต่ว่าอยากจะมีนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นกล้วยทางเลือกอีกตัวหนึ่งที่สามารถเก็บเข้ามาสะสมไว้ได้ นะ จะให้ดูอันนี้ครับ ที่เส้นกลาง นี่เห็นไหมก็ ยังมีลายติดลายเห็นไหมครับ ติดเป็นเส้นลายอยู่เนาะ ก็ ฝากไว้นะครับ อันนี้ กล้วย ป่าลายหินอ่อนนะครับสำหรับมือใหม่ ผมแนะนำกล้วยตัวนี้อีกตัวหนึ่งหาเก็บไว้ก็ ราคาไม่สูงนะครับ ที่แนะนำเพราะว่ามันราคาไม่สูงแล้วมันก็ให้หน่อเยอะนะครับ ให้หน่อเร็วให้หน่อเยอะ นะครับอ่ะให้ดูหน่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ ต้นนี้นะครับมีอยู่สี่หน่อนะครับ จองไปแล้วสองถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ยังสามารถจองได้ราคาไม่สูงนะ โอเค เดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ตั้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นกล้วยอะไรติดตามนะครับ สวัสดีครับ